ใส่ลัง โอ้ถ่ายรูปเสร็จส่งไปให้พ่อมันเลย
สวัสดีครับ สิ่งที่เห็น
เอากินนมกินนมกินนมทนนมเอาเอา
สิ่งที่คุณกำลังเห็น
เดี๋ยวดูปากตาเหมือนแม่มันเลยดูไหม
เด็กหัวล้านคนนี้คือน้องพีพีนะครับ
เออเห็นไหมสามคนที่แล้วที่เรียก
หน้าตาเคลิ้มเคลิมผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ปาด โอ้โห
โอ้ย
สุดยอดมาก
กระเจียวกระเจียว
กระเจียวครับนี่คือกระเจียวนะครับ ไข่แควดเล็กน้อย
ใครแควน
จะเอาขึ้นมาให้ดูชัดๆ
โอ้ยไม่เอาแล้วเว้ย
โอ้โหหน้าเคลิ้มครับจับไข่หน่อยหน้าเคลิ้ม เด็กนี้จับไข่หน่อยหน้าเคลิ้มเลย คุณแม่นะครับคุณแม่
มันเป็นลูกหมาที่ไหนอะปา
คุณแม่
นี่พันธุ์อะไรอะปา ไม่พันปานปานไง ทำไมขาแขนมันใหญ่อย่างเงี้ยปา
ตัวนะ
น้องปันตังนะครับ คุณแม่ และนี่คือ
แล้วดูดูดูปันตังน้อย
ไข่น้องปันตังนะครับ หน้าตาเขาภูมิใจมาก
1 เดือน ยาว1 นิ้ว
เออว่า
แล้วปีหนึ่งยาวถึง2 นิ้ว
แม่
จะมองหน้า
มาแล้ว ลุงแนน
ต่อไปต้องเป็นจอห์นโอเมืองไทยแน่นอน
ลุงแนนทะลึ่งมากเลยลูก
จอห์น โอเมืองไทย
มาวิพากษ์ปั้นตังน้อยได้ยังไง
โอ้โห